สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ ห่างหายไปกันเกือบ สาม อาทิตย์กันเลยทีเดียวครับ ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตช่วงนี้ผมยากมากๆ กับลูกที่ไม่สบายครับ admit เกือบ สอง สัปดาห์ กลับมารักษาตัวที่บ้าน จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้กลับไปโรงเรียนเลยทำให้ในช่องไม่มีคลิปที่จะลงเลยครับ ยากมากๆครับชีวิตผมช่วงนี้ โอเคเอาละอัปเดตในส่วนของผมไปแล้ว ตอนนี้กลับมาคลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวลือในจักรวาลหนัง MCU กันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ก็ต้องบอกเลยว่ามีเยอะเลย แต่คลิปนี้อยากจะพูดถึงการกลับมาของนักแสดงท่านหนึ่งที่มีข่าวลือมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแน่นอนว่าจากแหล่งข่าววงในที่ระบุกันหลายสำนักเลยทีเดียวว่า Chris Evans จะกลับมารับบทเป็นกัปตันอเมริกาอีกครั้งใน Avengers Doomsday ครับ หมดปัญหาโฆษณาที่ตัดความฟินเวลาดูวิดีโอ Panda Premium Store บริการ YouTube Premium ราคาเริ่มต้น สิบเก้า บาท ใช่แล้วแค่ สิบเก้า บาท ไม่มีโฆษณามาขัดจังหวะ แถมยังได้ วี ไอ ยู Premium ฟินฟินฟรีๆไปเลย พิเศษสุดๆ แคปหน้าจอว่ามาจากช่อง Joonner My รับฟรี YouTube Premium สาม วันครับ มีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่ออายุเมลเดิมได้ง่ายๆ อัปเกรดความบันเทิงของคุณได้ที่ แอดไลน์ Panda พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ คุ้มแล้ว คุ้มเลยครับ หากเรื่องนี้เป็นจริงครับ นี่อาจจะเป็นการกลับมาอีกครั้งของสตีฟ โรเจอร์และทำให้เขาตกเป็นเป้าของ Doctor Doom โดยตรง เพราะว่าช่วงนี้มันมีข่าวลืออีกหนึ่งอย่างก็คือ ลือหลุดเนื้อเรื่องของ Avengers Doomsday ที่ว่า Doctor Doom ครับกำลังตามล่าคนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ Multiverse เกิด Incursion หลายแหล่งข่าววงในพูดไปในทำนองนี้หมด ไม่ว่าจะเป็น Alex Perez Daniel อาร์ พี เค อะไรพวกนี้ฮะ แล้วนั่นเองอาจจะทำให้กัปตันอเมริกาสตีฟ โรเจอร์เนี่ยตกเป็นเป้า เพราะการมาของเขาครั้งนี้มันจะสืบเนื่องจากการที่เขาเดินทางไปตามสาขาเวลาต่างๆ เพื่อคืนมณี Infinity Stone กลับคืนสู่ตำแหน่งที่ถูกต้องบน Secret Timeline ครับ อย่างไรก็ตามเขายังได้สร้างความเป็นจริงขึ้นมาอีกแบบอย่างที่เราทราบกัน เมื่อเขาตัดสินใจที่จะใช้เวลาหลายสิบปีร่วมกับ Peggy Carter ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังจากการคืนมณีตามที่ต่างๆ ครบหมดแล้ว ตามคำอธิบายของฮักครับ การเดินทางย้อนเวลาไม่ได้ไปแก้ไขอดีตนะครับ แต่เป็นการสร้างอนาคตใหม่ หรือก็คือการแตก Timeline สาขาออกไปนั่นเอง
ถ้าเดินทางไปอดีต อดีตที่ไปคืออนาคตของเรา ปัจจุบันที่จากมาก็กลายเป็นอดีต ซึ่งไม่อาจเอาอนาคตที่เกิดใหม่มาเปลี่ยนได้
ต่อมาเขาได้กลับมายัง Timeline หลัก Earth หกหนึ่งหก ในวัยชรา แน่นอนว่าตอนนั้นยังไม่มีการพูดถึงการแตก Timeline การมีจักรวาลคู่ขนาน หรือตัวแปร variant อะไรพวกนี้ แต่ที่กัปตันทำตอนนั้น มันก็คือเรื่องเหล่านี้ที่มีการอธิบายภายหลังนั่นเอง นั่นเองครับเลยเป็นที่มาของแหล่งข่าวจาก My Time to Shine Hello Scooper ที่อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะไปทั้งหมด แต่ข้อมูลแต่ละอย่างของเขา ถือว่ามีความแม่นยำสูงพอสมควร My Time ได้โพสต์ใน X เอาไว้ว่าเมื่อสตีฟเดินทางย้อนเวลากลับไปใช้ชีวิตร่วมกับเพ็กกี้ เขาได้สร้าง Incursion ขึ้นมา ดังนั้นตอนนี้ Doom จึงต้องการให้เขาตาย อย่างที่รู้กันครับ Incursion จะเกิดก็ต่อเมื่อคนจากอีกจักรวาลหนึ่งเดินทางไปยังอีกจักรวาลทำให้พรมแดนระหว่างจักรวาลมันกร่อนลง และมันจะชนกัน หมายความว่าทันทีที่กัปตันอเมริกาสตีฟ โรเจอร์เอาตัวเองไปแช่อยู่ในจักรวาลอื่นนานขนาดนั้น มันทำให้เกิด Incursion ขึ้นมานั่นเอง อีกรายละเอียดที่น่าสนใจที่ My Time to Shine Hello ได้เปิดเผยออกมาก็คือตัวของ Chris Evans เนี่ยน่าจะกำลังทำงานใน Avengers Doomsday ภายใต้รหัสชื่อลับที่ว่า Luke Cage ครับ และเช่นเคยครับผม ข้อมูลนี้ก็ยังไม่มีการยืนยัน ยังไม่เป็น Official แต่อย่างใด ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีหลายหลักฐานอยู่พอสมควรและมีความไม่ make sense อยู่หลายจุดเช่นกันที่มองว่ารหัส Luke Cage เนี่ยคือตัวของ Chris Evans ที่เอาไว้ใช้ในกองถ่ายทำภาพยนตร์ Avengers Doomsday นั่นเอง เพื่อที่จะปกปิดความจริงที่ว่า Chris Evans จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ คือเมื่อ สอง เดือนก่อนครับ มีการรายงานว่า Marvel Studio ได้สร้างบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านสไตล์อเมริกันยุค หกสิบ เป็นบ้านของ Luke Cage สร้างไว้ในกองถ่ายของ Avengers Doomsday ครับ แล้วภาพนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่จะยืนยันการสร้างบ้านหลังนี้ มันเป็นแบบแปลนบ้านครับ ที่ระบุชัดเจนว่า Luke Cage House ในยุค หกสิบ นั่นเอง คือถ้าเป็นของ Luke Cage จริงๆเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงในเมื่อ Luke Cage เนี่ย สมมุติว่าเป็น Luke Cage ในเวอร์ชันของไมค์คอลเตอร์จากซีรีส์ Luke Cage ใน Netflix ที่ยังไม่ได้เกิดในช่วงศตวรรษที่ยุค หกสิบ เลยด้วยซ้ำ แล้วย่านฮาเลมเนี่ย ซึ่งเป็นย่านสำคัญในเขตแมนฮัตตันของเมืองนิวยอร์ก ในยุค หกสิบ จะมีบ้านสไตล์แบบชานเมือง American Dream แบบนี้ให้ Luke Cage อาศัยอยู่ไหม บอกเลยว่าเออมันมีความเป็น Luke Cage น้อยมากครับ แล้วที่สำคัญเลยตัว Luke Cage เองเนี่ยจะโผล่มาใน Doomsday แบบไม่มีการเดบิวต์เหมือน สอง ตัวละครก่อนหน้านี้ที่มาจากซีรีส์ Netflix เหมือนกันอย่าง Daredevil แล้วก็ Punisher มันจะเป็นไปได้เหรอ จะเป็นการกิน airtime เกินไปหรือเปล่าสำหรับการที่เล่าหนังใหญ่ระดับจักรวาลล่มสลายขนาดนี้ แต่กลับมาสร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับฮีโร่ street level อย่าง Luke Cage มันดูมีอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ นั่นเลยทำให้มันมีความเป็นไปได้ว่าการรายงานข่าวของ My Time to Shine Hello เนี่ย Luke Cage อาจจะเป็นชื่อรหัสของนักแสดงอย่าง Chris Evans ก็เป็นได้ครับ เพราะจากนั้นไม่นานในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมาครับผม Daniel Richtman หรือ Daniel อาร์ พี เค เนี่ยครับก็ได้รายงานออกมาว่าทาง Marvel Studio เตรียมถ่ายทำฉากของ Steve Rogers กับ Peggy Carter ในบ้านหลังนี้ ก็อาจจะเป็นการยืนยันได้ว่า Luke Cage ก็คือรหัสของ Chris Evans จริงๆ เพราะว่าในตอนจบของ Endgame ครับ บ้านที่สตีฟและเพ็กกี้กำลังเต้นรำกันอยู่นั้น มันมีสไตล์ใกล้เคียงกันอยู่พอสมควร แม้ว่าตัวบ้านกับแบบบ้านที่เราได้เห็นอยู่เนี่ยมันจะดูไม่เหมือนกันเป๊ะซะทีเดียว แต่การ renovate ต่อเติมก็เป็นไปได้ครับ หากพวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้กันอย่างยาวนาน จนครอบครัวใหญ่โตขึ้น มีลูกหลานมีรถหลายคัน ก็เป็นธรรมดาที่ตัวบ้านจะต้องมีการขยายหลายๆโซนออกไป ทีนี้ผมย้อนกลับไปในช่วงก่อนที่ Marvel จะประกาศ ยี่สิบเจ็ด รายชื่อในช่วงเดือนมีนาคมกันอีกสักนิดนึงครับ ก็คือมันมีข้อมูลชุดหนึ่งที่ผมเคยนำเสนออยู่เหมือนกัน เป็นข้อมูลในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว มันมีการเผยรายชื่อและข้อมูลต่างๆออกมาครับ นั่นก็คือภาพใบนี้ที่บอกข้อมูลต่างๆนานามากมาย ไม่ว่าจะเป็นวันเวลาสถานที่ถ่ายทำ โปรดิวเซอร์ director ที่สำคัญเลยก็คือเหล่า cast นักแสดงนี่แหละครับ ซึ่งถือว่าเป็นรายชื่อชุดแรกที่ยังไม่ได้เป็นทางการ มีออกมาให้เราได้เห็นหลายชื่อเลย ซึ่งรายชื่อส่วนใหญ่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด รายชื่อที่ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมีนาคมหลายชื่อเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัวของป๋า ดี เจ เอง กลุ่ม Thunderbolt กลุ่ม Fantastic Four และแน่นอนครับ สอง รายชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับคลิปนี้ก็อยู่ในนี้เช่นกัน นั่นก็คือ Chris Evans คนดีคนเดิมของเรา แล้วก็แฮร์รี่ เอ็ดเวลครับ ที่รับบทเป็น Peggy Carter ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน ผมให้น้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ บอกเลยว่านี่มีความเป็นไปได้ที่ฉากนี้มันจะเกิดขึ้นอีกครั้ง และอาจจะขยายให้เราได้เห็นในหลายๆส่วนของบ้าน จำได้ไหมครับว่าที่พี่น้องรุสโซผู้กำกับ Endgame เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนที่สตีฟตัดสินใจอยู่ในอดีต เขาได้ย้อนเวลากลับไปหาเพ็กกี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ Peggy Carter กำลังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่บ้านที่ถูกสร้างขึ้นในกองถ่ายเนี่ยกลับเป็นบ้านสไตล์ยุค หกสิบ ก็หมายความว่าพวกเขานั้นได้ครองรักร่วมใช้ชีวิตกันมา สิบ กว่าปีแล้วกว่าที่ Doctor Doom จะมาเจอเข้า ซึ่งแปลกนะ ทำไมอยู่ได้นานขนาดนั้น ทางทางที่ในหนังเรื่องเดียวกันเนี่ย ตัวของโลกิที่วาร์ปแตก Timeline ออกมาแป๊บเดียว กับโดน ที วี เอ ลากคอไปทันที
ตอนนั้นเราไม่ทันคิด
เอ่อ พอมาคิดไปคิดมาผมก็มีข้อโต้แย้งอย่างหนึ่งที่อยากจะอธิบายเสริมหลังจากที่เขียนสคริปต์มาได้สักพักหนึ่งก็ลืมคิดไปว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ที วี เอ อาจจะยังไม่เข้าใจเหตุการณ์ Incursion ก็เป็นไปได้ สิ่งที่กัปตันอเมริกาทำเนี่ยมันเป็นการแตก Timeline ก็จริง แต่เป็นการแตก Timeline อยู่ใน Secret Timeline ก็คืออยู่ใน Time Loom ที่ถักทอเส้นก๋วยเตี๋ยวหลายๆเส้นให้เป็นเส้นใหญ่เส้นเดียว แต่ในนั้นก็มีเส้นย่อยอีกมากมาย นั่นอาจเป็นการแตกสาขาเวลาที่ ที วี เอ มองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องยังอยู่ใน Timeline หลัก Secret Timeline
นี่ไม่ใช่คดีของอเวนเจอร์ส
ไม่เหรอ
ไม่ เพราะเขาทำถูกต้องตามลิขิต
แต่แน่นอนว่า Incursion ไม่ได้สนเรื่องนี้ อย่างที่ว่าไปครับ มันจะเกิดก็ต่อเมื่อคนจากอีกจักรวาลหนึ่งเดินทางไปอีกจักรวาลหนึ่งกลายเป็นสิ่งปนเปื้อนของจักรวาลนั้น หรือมันจะทำให้สิ่งมีชีวิตที่เดินทางไปยังจักรวาลนั้น กลายเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียกมันว่า อี อี หรือก็คือ Eternity Extinction ตัวตนแห่งการสูญพันธุ์ คือกำลังจะบอกว่ามันเป็นตัวตนแห่งการทำลายล้างของสองจักรวาลคู่ขนานนั่นเอง คือช่วงนี้ผมอิน Death Stranding มากๆครับ คนที่เล่นเกมนี้คงจะเข้าใจถึงตัวตนแห่งการสูญพันธุ์นะครับ แน่นอนว่าสิ่งนี้กับการที่กัปตันอเมริกาเนี่ยข้ามไปอยู่จักรวาลอื่น ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดครับ มันเกิดขึ้นแล้วใน What If Season สอง ตอนที่ แปด กัปตันอเมริกาของเราเนี่ยก็ได้ย้อนเวลากลับไปอยู่ในศตวรรษที่ สิบหก จากเหตุการณ์สู้ศึกใน Infinity War แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น คือในตอนนั้นเขากลับไปอยู่ในอดีต เฮียแกก็ไม่ยอมบอกด้วยนะ ว่ามาจากอนาคตทำให้คนอื่นๆเนี่ยหากันอยู่เนิ่นนาน และ reflect ที่มันเกิดขึ้นก็คือช่องว่างระหว่างจักรวาลเริ่มแหกออกมาครับ อีกจักรวาลหนึ่งที่ตัวของสตีฟนั้นอาศัยอยู่จริงๆ กำลังจะพุ่งมาชนจักรวาลที่สตีฟเดินทางย้อนเวลามา ซึ่งใน What If เขาเรียกคนคนนี้ว่า The Forerunner หรือผู้มาก่อนการ โชคดีครับที่กัปตันคาร์เตอร์หาทางช่วยเอาไว้ได้ทัน นำส่งตัวตนแห่งการทำลายล้างอย่างสตีฟ โรเจอร์คนนี้กลับไปยังจักรวาลหลักที่ตัวเองควรจะอยู่ แล้วก็จบเรื่องนี้ลงไปได้ Incursion ก็เลยไม่เกิด แต่ใน Doomsday ครับ คนที่จะมาหาคือ Doctor Doom ซึ่งก็มีข่าวลือหลุดเนื้อเรื่องอยู่กันในตอนนี้ที่ว่าดูมจะตามหาคนที่เป็นต้นสายปลายเหตุ คนที่ก่อให้เกิด Incursion ชะตากรรมของสตีฟ โรเจอร์อาจจะจบไม่สวยหรือเปล่า นี่ก็เป็นข้อมูลที่หลุดลือกันอยู่ณเวลานี้ครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆ และส่วนของการที่ Doctor Doom เนี่ยจะตามหาคนที่ทำให้เกิด Incursion เพื่อหยุดยั้งการชนกันของพหุจักรวาล ก็ดูจะเป็นอะไรที่สอดคล้องแล้วก็สมเหตุสมผลตรงกันกับใน comic ช่วงเหตุการณ์ Time Run Out มากๆครับ ที่จะใช้ตัวตนที่สร้าง Incursion พวกที่อยู่ผิดที่ผิดเวลาแทนตัวละครอย่างโมเลกุลแมนที่ใน MCU เนี่ยยังไม่ได้มีการเผยออกมาเลย ซึ่งแน่นอนว่าโมเลกุลแมนก็เป็นตัวที่ทำให้จักรวาลแต่ละจักรวาลเนี่ยมาชนกันนั่นเอง ส่วนของ Chris Evans ครับ หากเป็นไปตามข้อมูลที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันล่ะครับว่าเขาจะมาเพื่อตายด้วยน้ำมือของดูมจริงๆหรือเปล่า หากเป็นแบบนั้นผมก็ต้องบอกเลยว่าเสียดายของมากๆครับ เพราะว่าล่าสุดบทของเฮียแกใน MCU ก็เพิ่งจะตายไปใน Deadpool and Wolverine ก็ได้แต่หวังล่ะครับว่าจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะการที่ Chris Evans กลับมารับบทเป็นกัปตันอเมริกาคนดีคนเดิมของเรา แฟนเดนตายคงจะ hype น่าดู แล้วการกลับมาครั้งนี้ก็อาจจะเป็นประสงค์ของประธานใหญ่ลุง Kevin Feige ที่เคยพูดเอาไว้เมื่อเร็วๆมานี้ว่าแฟนๆไม่ได้ไปดู Brave New World เพราะว่าไม่มี Chris Evans รับบทเป็นกัปตันอเมริกา นี่ก็อาจจะเป็นการกลับมาอีกครั้งเหมือนกับที่พวกเขาทำกับป๋า ไอ ดี เจ ก็เป็นไปได้ครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆเราว่ายังไงกันบ้าง พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ผมเองทำมาถึงตรงนี้ อยากจะรู้เลยว่ามีใครทำให้เกิด Incursion กันอีกบ้าง Doctor Doom จะไปเคาะประตูหน้าบ้านใครอีกเป็นรายต่อไป เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลทำดูนะครับ ขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตาม สนับสนุนการทำคลิปให้ช่องของเราด้วยนะครับ ชมคลิปอื่นๆที่น่าสนใจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ต่อได้เลยครับ